วันนี้แอดมินจะนำตำนานเรื่องพระคาถาเงินล้านมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งหลายคนอาจจะรู้มาบ้างแล้ว เห็นว่าจะเป็นประโยชน์มาฟังกันค่ะ เคล็ดลับการสวดพระคาถาเงินล้านให้ได้ผลเร็ว ก่อนสวดก็จะมีเรื่องเล่าที่ไปที่มาของพระคาถานี้ คาถานี้เป็นคาถาที่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ท่านไปเรียนรู้กับครูผึ้งที่อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งครูผึ้งได้ไปเรียนกับพระธุดงค์องค์หนึ่ง พระธุดงค์องค์นี้บอกว่าเป็นคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ในตอนหลังมีหลายๆท่านบอกพระคาถาเพิ่มเติมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมญาณหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี และให้เรียกว่าคาถาเงินล้าน อานุภาพของพระคาถาจะช่วยตัดอุปสรรคเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้น มีเมตตามหาลาภ ค้าขายดี เรียกเงินแสนเงินล้าน เร่งลาภให้เร็วขึ้น ลาภไม่ขาดสาย เมื่อยกพระคาถานี้สวด อำนาจพุทธคุณจะทำให้ผู้สวดมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ทั้งกายวาจาใจ มีเดชดึงดูดเหนี่ยวนำ แต่สิ่งดีๆให้มาปรากฏ เป็นโชคลาภ เป็นเงินทอง มีความสุขความเจริญ และสำคัญที่สุดเคล็ดลับของการสวดอยู่ตรงนี้ค่ะ สัมปจิตฉามิเป็นคาถาสนองกลับ เหตุร้ายไม่เกิด ภัยที่จะเข้ามาหาเราจะถูกผลัก ปัดไปหาเจ้าของ หรือปัดอุปสรรคไม่ให้เข้ามาก้ำกายกับเราได้ นาสังสิโม คาถาพระพุทธกัสสปะ สวดคาถาจบแรก นึกถึงพระองค์ คาถาเงินล้านจึงจะมีผล บทแรก พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ อันนี้จะตัดอุปสรรคที่ลาภจะมา บทที่สอง พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม คาถาบทนี้เป็นคาถาเงินแสน บทที่สาม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม บทนี้เป็นคาถาเรียกลาภ ปลุกพระวัดพนัญเชิง บทที่สี่ มิเตพาหุหะติ เป็นคาถาเงินล้าน เล่ากันว่ามียักษ์ตนหนึ่ง นำความจากท้าวเวสสุวรรณ นำคาถาบทหนึ่งที่เป็นของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า สวดภาวนาทุกวันจะมีอำนาจเหตุร้ายไม่เกิดและเป็นมหาลาภ นำมาสวดก่อนคาถาพระปัจเจก ให้นึกขอกับท่าน สมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า และท้าวเวสสุวรรณถึงจะเห็นผล บทที่ห้า พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม เป็นคาถาปัจเจกพระพุทธเจ้า สืบจากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค เคยมีคนเล่าว่า นายแจ่มปาเล้ง ภาวนาคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ภาวนาเป็นล่ำเป็นสัน บอกลูกเมียว่าหลวงพ่อปานบอกว่าคาถาบทนี้ภาวนาแล้วรวย บทที่หก สัมปติฉามิ เป็นคาถาเร่งลาภให้ได้เร็วยิ่งขึ้น บทที่เจ็ด เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ เป็นคาถามหาลาภ พระปัจเจกพระพุทธเจ้ามาบอกหลวงพ่อเมื่อปีพศ สองห้าสามสาม เป็นภาษาโบราณ แต่เทียบกับภาษาไทยอ่านได้แบบนี้ เป็นคาถามหาลาภ มีผลยิ่งใหญ่ หลวงพ่อบอกว่าคาถาเงินล้าน ถ้าสวดวันละเก้าจบ ก็ยังทำไม่ได้ คนคนนั้นก็ไม่น่าจะรวย ตามอานุภาพของคาถา เคล็ดลับการสวดเก้าจบ ช่วยให้การเงินคล่องตัวไม่อัตคัดขัดสน แต่ถ้าการเงินอับจนหนทางจนตึงตัว สามารถสวดอย่างน้อย สามสิบ จบต่อวัน การเงินจะดีขึ้นค่ะ ขณะภาวนาไม่ต้องไปอยากได้เงินได้ลาภ เพราะคาถาก็บอกอยู่แล้วว่า เป็นคาถาเงินล้าน ผลก็จะเป็นไปตามนั้น จะได้มากได้น้อยต่างกันตามอัตภาพ บุญวาสนา ที่ได้สะสมมา สมาธิสูงเท่าไหร่ ลาภก็จะได้มากเท่านั้น ขอขอบคุณสำหรับแหล่งข้อมูล ขอให้ เอฟ ซี และผู้ฟังทุกท่าน สุขกายสุขใจปลอดภัย สมปรารถนาและมีความสุข ลองนำไปสวดกันนะคะ พระคาถาเงินล้าน